มาแล้วครับ20 บาท
ครับผมนี่วีเฟอร์ครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับผม วีเฟอร์ครับ 20 บาทร้อนๆ
ร้อนๆกันเลยครับ อันใหญ่ๆนิ่มๆแป้งนิ่มนะครับ
ครับผม กำลังทำ ร้อนๆเลยมีหลายไส้ครับ อันนี้เสร็จแล้วไส้ข้าวโพด ไปไหมล่ะคุณ
ไปครับ
ได้ยอดเนาะ
วอก็ไปงั้นแหละครับ
<laughs>
กลัวไปเงียบก็ไปขายตามปกติแล้วไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็ น้ำพริกตำเอง พริกตำเอง ปลาป่น
เดิมจ้ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ปลาฉลาด ครับ ไข่หงไข่ห่าน
หลงไก่หานไข่เต่าขายหมดปี
เนาะ
ไข่หง
ไม่มีฤดูแล้งฤดูอะไรแต่เขาเลย
ข้าวเม่า
ไม่เกี่ยวว่าน้ำท่วมฝนตกเลยลูกพี่
ขายหมดปี
โซฟาลองก็ออก
<laughs>
นกกระปูมาถามว่ามาจากไหนวะมาจากไปไข่โอ้ยลึกไปไรโอ้ยถ่วมจักรแร่ดูแล้วว่ะ เนื้อนกกระปูมันค่อยไปรำเนาะ
เนาะ โกยกันถึงจะกระแลมันน่ะ
ถึงจักรแร่ดูแล้วว่ะ
<laughs>
มันเซ็ตเลยวะ
ก็ท่านี่ครับทอดร้อนๆเลยครับ
น้ำมันใหม่
มันสะอาดครับใสเจ้า
ใสๆเลยนะ
ออกมาเลยครับออกมาเลย
ออกมาเลย
พร้อมขายแล้ว
พร้อมขายแล้วสำหรับวันศุกร์นี้
เอาไปตลาดงัวเป็นไงเด็ก
โอ้แกดูไหมล่ะเขาไปดูยัง
ยังไม่รู้เห็นแต่แกโพสต์ว่าไปตลาดรีบไปตลาด
นี่ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไปไม่ทันงัวเขาเลยดิ โตเกียวครับบ้าบิน ไปถึง8 โมงนายอำเภอยังไม่ไปเลยเนาะ งัวหายหมดหรอ โอ้
ทำไมอ่ะ
<laughs> ดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ ได้ไหมพี่
บ่เห็นลายทองแล้วว่ะ มันอยู่หน้าไหนลายเดี๋ยวจะพึ่ง
นู่นให้ลูกสาวแกทำให้นั่น
อีทพาเที่ยว
ผมทำบ่เป็น
เดี๋ยว
หอมกระเทียมพริกแห้งครับ แตงโมหวานๆครับผม มีหอดแมงทอดมาวันนี้ ครับโอ้อีหยังล่ะนี่ อัดนานแหลมคือคนฟังนู่นนะ
อบครับ
นี่กบอบโลละ60ครับ
2 โล 100เลยครับ
ครับ2 โล 100โลเดียว60อันนี้เป็น3 ถุง 50ครับสับปะรด เนื้อย่างกำลังลงครับ มันร้อนเนาะ ปลาดุกย่างครับ ร้อนๆเลยครับนี่หุยห้วนเลย ออกมาเลยนะครับ ออกมาเลย หุยห้วนหุยห้วนปลานิลตัวใหญ่ๆเดี๋ยวใช่
โคราชวันละคำหุยห้วน
<laughs> ปลานิลครับ
ห้ามหมุนห้ามหมุนเดี๋ยวมันเหิบ
ห้ามหมุนกันนะเออ มันร้อนนี่ครับ100เดียวกับ120ครับปลานิล
ไม่แพงค่ะไม่แพงเดี๋ยวสักครู่ก็จะเอาไม่ทันละ
ครับไม่แพงครับออกมาเลยนะจ๊ะ ตอนนี้พี่น้องก็เริ่มเดินแล้วจ้ะ เนื้อสดๆครับ แดงจ่อย ลาบก้อยต้มแซ่บ โอ้น่ากินครับ ร้อนจวด หอยครับบุรพาหอยสด หอยใหญ่ หอยแดง นี่ครับโอ้ยหอยแครงไหม
แข้งเลือดพี่สดๆเลยมันตัวใหญ่เลยมันนี่จัมโบ้เลย
นี่ยังใหญ่เนาะ200 ครับไม่แพงครับ
เออบุรพาหอยซิ่งเยอะกว่าพี่มาเลย
ครับ นี่ครับ
เนี่ยสดๆร้อนๆเลยพี่
ครับร้อนๆเลยครับ ออกมาเลยครับ สินค้าเราพร้อมขายแล้วครับ เฉาก๊วยครับนมสด หรือจะเป็นด้านพิซซ่า ข้าวแกงเมืองคงกำลังมาครับ ต่างข้างหน้านี่เลยว่ะหนูไม่พอนะ ปลาทอดครับ น้ำพริกครับมีหลายรสหลาย แกงสุกแกงน้ำพริก ปลาป่น น้ำพริกแมงดาปลาล้า ผักครับสำเร็จครับผักลวก อ้าวปลาอันไหม้แล้วจ้าไปไหนดูไหม้แล้วหนูไหม้แล้ว แมงทอด ไหม้แล้วจ้า
จ้าไม่
ปลาทูครับปลาทู
ไม่แล้วค่ะ ไม่แล้วค่ะ
โอ้น่ากินแฮะ
อะไรคะ
ปลาทู
มากิน
ผักบ้านจ้ะปลูกเองในมุ้งขายเลยเนาะ เนื้อหมูครับ โลเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย รับคนละครึ่งด้วย หมึกย่างร่อนๆเลยครับ นี่เนาะชิมจังใหม่ปลาเฮีย นี่โอ้น่ากิน
ครับผม
โอ้
โอ้เจ๋วเจ๋ว
น้ำจิ้มซาดิส มาสองคนนี่แกนี่ จ้างคนใหม่ซะ น่ากินมากครับ
อยากจ้างสาวๆอ่ะ
เนาะ ไส้กรอกอะไรนะฝั่งนี้
ปอหมูวุ้นเส้น
ครับ อย่างประทันอีกเนี่ยวันนี้เคยดูเด้อ
กินแล้วแข็งครับ
ฮะ
กินแล้วแข็ง
กินแล้วแข็งโอ้
แรงครับ
นี่
ครับ
พูดให้จบไปเลย มีโอกาสมีเวลาก็มานะครับ วันศุกร์ครับบ้านวัด สินค้าเรามีเยอะแยะมากมายเหนือกำลังลงเลยพี่ ชิ้นครับ3 แพ็ค100 4 แพ็ค100กุ้ยช่าย ทอดนึ่ง อะไรนี่ผัดไทยโอ้มีผัดไทยมาผม พัฒนาไปเรื่อย ผัดปลาดุกกรอบครับ